การตั้ง control พวงมาลัยสำหรับ Honda Civic All New สองพันยี่สิบสอง สำหรับระบบ แคนบัส ในจอ สามร้อยหกสิบ องศา ZionPlus เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เราเชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot หรือสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เพราะเป็นการ Connect แบบออนไลน์นะครับ เราให้เข้าสู่หน้าจอแอปฮะ ให้เข้าสู่การตั้งค่าของตัวรถนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ขึ้นมาเยอะแบบนี้เลย แล้วก็ให้เราเลือกนะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ ให้เราเลือกคำว่าโรงงานนะครับ ใส่รหัสพิน หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ยืนยัน เสร็จแล้วเลือกรูปแบบฮะ เลือก Simple Soft นะครับ เลือก Honda ฮะ แล้วก็เลือก Civic ที่เป็น Civic นะฮะ Civic สิบหก ก็ได้ฮะ Civic สิบหก นะครับ เลือก Public ฮะ เลือกโอเคครับ เลือกโอเคทีฮะการนี้เป็นการ install นะครับ กำลังอัปเดต เอ็ม ซี ยู ฮะ รอสักครู่ฮะอัปเดต เอ็ม ซี ยู เสร็จแล้วนะครับทำการรีเซ็ตหน้าจอนะฮะ ระบบทำการรีเซ็ตหน้าจอเองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการรีเซ็ตเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ขึ้นเป็น Data System แล้วนะครับ เราเริ่มต้นโทรศัพท์ฮะ เดี๋ยวรอให้กระบวนการทำงานจบเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้หมายเหตุนะครับ เรายังไม่ทำการ calibrate ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ โอเค แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปที่หน้าจอโฮมฮะ นะครับ เสร็จแล้วทำการรีเซ็ตด้วยการดึงลงมาฮะ กดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งทีฮะ กดตกลงฮะ control พวงมาลัยก็จะใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการครับ สำหรับการตั้ง control พวงมาลัยระบบ แคนบัส ใน Civic นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ